ที่ได้เข้ามาร่วมในเวทีติดตามนโยบายสาธารณะจังหวัดเชียงใหม่ นะครับผมถือว่าวันนี้เป็นโอกาสดี นะฮะที่เราได้เปิดเวทีนี้ขึ้นมา ที่เราบอกว่าเห็นกับพวกเราที่จะได้ร่วมกันนะครับเสวนาแล้ววันนี้เราได้เป็นเราจะมีส่วนร่วมในการดูแลเมืองเชียงใหม่ อย่างไร นะครับ เมืองเชียงใหม่ หรือที่เรารู้จักกันและอาจจะลืมไปบ้างคือ ลพบุรีศรีนครพิงค์ นะครับเรามีคำกล่าวหรือคำขวัญ นะเกี่ยวกับลพบุรีศรีนครพิงค์เอาไว้ นะครับที่น่าชื่นชม
คนที่ ฮักเชียงใหม่ ทุกท่านที่มาร่วมประชุมเสวนาในวันนี้ คงจะเป็นเพราะว่าเป็นเจ้าตี้ <laughs> นะเป็นเจ้าตี้ที่นี่นะในฐานะที่เป็นรองอธิการบดีของ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิจิตรเชียงใหม่ แล้วก็ เป็นท่านผู้ช่วยเจ้าวาด พระรามหลวงวัดสวนดอกที่นี่ด้วยนะก็ ด้วยความยินดี ต้อนรับ นะทุกทุกท่านเข้าสู่เวทีการเสวนา เรื่องของการติดตามนโยบายสาธารณะของเมืองเชียงใหม่ ในตอนที่ว่าด้วยเรื่องของการมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาเมืองเชียงใหม่ ถ้าจะว่า อยู่ที่อื่นที่ไกลเนี่ยนะก็ค่อยมาแอวค่อยมาการพัฒนาเมืองเนี่ย ได้ถูก นะผู้มีอำนาจในแต่ละยุคแต่ละสมัย นะ นำเข้ามาสู่เมืองเชียงใหม่ อย่างต่อเนื่อง โดยที่หลายๆครั้งแล้วคนเชียงใหม่เองก็มีความรู้สึก ขัดหูขัดตาเนาะบ่ค่อยจะ เปิงอกเปิงใจก็ได้ ของการมีโรงไฟฟ้าขยะขนาดใหญ่ก็เป็นต้นนะ รวมไปถึงเมื่อจะมีการพัฒนาเมืองแปลงถนนหนทาง นะง่ายที่สุดก็คือ สะพานข้าม นะ เพราะว่ามันลงทุนน้อย แต่ว่าคนเชียงใหม่มีความรู้สึกว่าสิ่งที่เป็นเอ่อเป็นโครงการที่มาตามนโยบายนั้นเนี่ย เป็นเม็กกะโปรเจกต์มากมายที่จะมีสตางค์เข้ามา ในเมืองเชียงใหม่ นะเหล่านี้เป็นสิ่งที่เป็นคำถามเป็นสิ่งที่เป็นข้อสงสัยเป็นอย่างหลายๆอย่างที่ทำให้คนเชียงใหม่ได้มาอู้มาคุย มาพูดกันนักขึ้นนะและวันนี้ก็เป็นวันหนึ่งที่ เป็นเวทีของการติดตามนโยบายสาธารณะที่ทาง ภาคี นะคนฮักเชียงใหม่ทั้งหลายนะ เพราะว่าจะเป็น ส่วนของชมรมเพื่อนเชียงใหม่ก็ดีนะฮะหรือว่าองค์กรภาคีอื่นๆที่ ได้ร่วมใจกัน